เนี่ยชีวิตผมอะครับก็เป็นเด็กเรียนวันวันหนึ่งก็เอาแต่อ่านหนังสือ ส่วนเพื่อนผมอะครับ ก็มีไม่กี่คนหรอกครับ เนี่ยครับเพื่อนผม
เฮ้ยน้องเอาตังค์มาดิ ไม่ให้ครับพี่ ไม่เป็นไร เฮ้ยขายอะไรวะ
ไอเนี่ยครับอันธพาล ชอบหาเรื่องคนอื่นเขาไปทั่วครับ แต่มันก็เป็นเพื่อนที่ดีของผมคนนึงอะครับ และคนนี้นะครับนักกีฬา หล่อไปเลยอะ สาวๆกรี๊ดกันตึมอะครับแต่ มันก็สู้ความสามารถผมไม่ได้หรอกครับ <laughs> เนี่ยเซียนเกมประจำกลุ่มผมเลยครับ มันอะเซียนสุดแล้ว วันๆน่ะเล่นแต่เกมเรียนก็ไม่ค่อยเรียนหรอกครับแต่ มันก็เป็นเพื่อนที่ดีเหมือนกันอีกคนนึง
เฮ้ยเมื่อคืนดูบอลปะวะ
เออผมไม่ได้ดู
ว่าไงเปล่า
เออเหรอเออ
กันเปล่ารอล่ออะไรอ่ะ
เนี่ยรุ่นพี่ผม หล่อขั้นเทพครับ พี่เขาจบไปแล้วครับแต่ก็ชอบมามองสาวๆในโรงเรียน และสุดท้ายนะครับผู้หญิงคนเดียวของกลุ่มผมสวยที่สุดแล้วครับเธอคนเนี้ย เนี่ยครับเพื่อนผมอ่ะมันก็มีอยู่เท่าเนี้ยครับ
เฮ้ยจบแล้วนะเว้ย
ใช่เหรอพี่
เออว่ะแป๊บเดียวเองจะจบแล้วนี่หว่ารักกันไว้เว้ย อยากจากกันเลยอ่ะ เออ เฮ้ยเจอกัน
โคตรเศร้าเลยอ่ะ
แม่เอ้ย ใช่ใช่เอองั้น
เฮ้ยจะมีอะไรก็ปรึกษากันได้
เออใช่กูตามได้หมดอ่ะมีอะไรก็โทรได้
เฮ้ยโทรคุยกันได้เออ
เฮ้ยงั้นเราขอตัวก่อนนะมั้ง
เฮ้ยไปด้วยไปด้วย
โชคดีเว้ยโชคดีเว้ย
โชคดีไว้เจอกันไม่ชาติต้องการ
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย
ที่จะปล่อยกู กูจะโดดน้ำ
มึงขึ้นมาคุยกูก่อนทำหายโดดน้ำตาย แม่งคิดหายติงตอง เฮ้ยไหนมึงเล่ามาดิมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เออ ก็คือว่า
เนี่ยครับ ลืมแนะนำไป คนเนี้ยครับ แฟนผม เฮ้ย ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าอดีตแฟนมากกว่า เพราะเรื่องเป็นอย่างเงี้ยครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ปุ๊กอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยใกล้ถึงแล้ว
หรอ บิงรอนานแล้วนะ
เนี่ยจะถึงแล้ว
หรอ มาเร็วๆนะ
อ่า
อืม ตกใจจังเลยอ๋อ แกล้งอยู่ได้ รอนานมาก นานมากจริงๆปุ๊ก
รีบเดินแล้วเนี่ย
หรอ รีบเดินหรอ
เฮ้ยคุณเป็นใครครับ ใครครับเฮ้ยเฮ้ยเอาใครอะอะไรอะ ไปจริงไหมนี่
เรื่อง
เฮ้ยข้าเข้าใจว่ะ พอดีมีเบอร์เพื่อนเก่าไปหาอะไรทำดีๆดีกว่าดีกว่ามันเครียดอะไรแบบนี้มันไม่ได้ว่ะ
เออ ก็ดีว่ะ
ใครโทรมาวะ
ฮัลโหลบิ๊กเบนเหรอ
เออเออมีอะไร
เออพอดีไอ้มันเครียดว่ะ เอ็งพอมีเบอร์เพื่อนเก่าว่ะ
มีอยู่มีอยู่
เออเออเอ็งช่วยโทรให้ทีดิ
โอเคโทรให้
พาพวกเพื่อนเก่ามา พาไอ้มันไปทำอะไรให้มันดีๆกว่าเผื่อมันจะดีขึ้น
อ๋อ อืมอืมทำให้
เออเออได้งั้นยังไงเดี๋ยวเจอกัน
โอเคโอเคโอเคโชคดีโชคดี
เออ โอเคเอาฟ้าไล่ก่อนแล้วกัน
ฮัลโหลใครวะ
อีเวนต์อีเวนต์
อ้าวเบนเหรอ มีอะไร
พายไปทำบุญอ่ะว่างว่างว่างเปล่า
เออ ไม่ว่างว่ะ ตอนนี้มีเรื่องอยู่
อ๋อโอเคโอเคโทรกลับไปแล้วกัน
เออเออเดี๋ยวโทรกลับว่างๆถึงโทรกลับ
เออมาเลยก็ได้มาเลยก็ได้
แค่เนี้ย
เฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ ต่อไปก็ไอ้กัน โดนอะไรวะ
เป็นไรวะ
โหล
กันเหรอ
ครับพี่
เออเออ
ไงครับพี่
จะพาไปไอ้ทำบุญ
อ๋อไอ้เหรอ
เออเออ
โอเคเดี๋ยวไปช่วย
โอเคเอามาเลยนะ
โอเคครับพี่เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวโจกเองก่อนครับพี่
โอเคโอเคเออแค่ละ
ครับครับ
ต่อไปก็ชิมมี่โอ้เบอร์ไม่งหายากอยู่ด้วย อ้าวจิมมี่ทำอะไรเนี่ย
จ๋า ไม่คุยอะไร
เมื่อวานทำไมก็ไม่รับ
อ๋อเมื่อวาน ทำธุระอยู่
ธุระไหนเนี่ยวันนี้เขาจะไปทำบุญกันเนี่ยไปเปล่า
ได้ได้ได้
โอเคไปนะ
เพิ่งเข้าใจ ว่าเป็นเพื่อนแท้ ต้องดูแล กอดคอกันไป ไม่ใช่เพียงคบแค่ไม่กี่วัน ก็ลืมได้
สุดท้ายครับทำให้ผมได้รู้ว่า
แค่คนเดียว
การจบของความรักมันไม่ใช่จุดจบของชีวิตไปด้วยนะครับ เรายังมีเพื่อน มีพ่อ มีแม่ แล้วก็เราต้องเจอหลายสิ่ง แล้วก็มีหลายสิ่งที่ดีๆสำหรับตัวเราอีกเยอะครับ
ที่ผ่านกันมาไม่ต้องมองตาก็เข้าใจ เกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว ไม่ว่าอยู่ หรือห่างกันไป เส้นทางไกล จะยังมีเราจะกี่ปัญหาจะหนักหรือเบา ไม่ทิ้งกัน ที่ผ่านกันมาไม่ต้องมองตาก็เข้าใจ เกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว เกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมาย